สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับตอนนี้ประมาณ เท่าไหร่ละ ตอนนี้ 10 โมงกับอีก53นาทีครับพี่น้องกำลังสิ11 โมง นะครับตอนนี้ผมอยู่หม่อง โรงเรียนบ้านหัวโนนตาลนะครับ หัวโนนตาล อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องออกจากตัวเมืองมาแล้วกำลังสิเดินทางเข้าเมืองสวง เมืองสวงแล้วก็เข้าสุวรรณภูมินะครับ พักรถจะเข้าก่อน เบิ่งสถานการณ์ทางหน้าก่อนว่ามันจะมีฝนบ่ผมย้านมันมีฝนนะครับ เสื้อกันฝน เสื้อกันฝนลืมเอาใส่รถนะครับ ว่าสิไปซื้ออยู่เมืองสวงแต่ก็ย้านฝนมันดักหน้าไว้ก็เลยพักเบิ่งสถานการณ์จักคราวหนึ่งก่อน นะครับวันนี้จะกลับบ้านครับวันนี้กลับบ้านโอ้ผมใส่หมวกกันน็อกมา เมื่อบ้านครับเมื่อบ้านจัก 2-3 มื้อ แล้วก็สิกลับมาโดมวันที่ 10นะครับ มาชมการออดิชั่นศิลปินใหม่ นะพี่น้อง ก็เลย พักรถจักคราวหนึ่งก่อน พอดีละถือโอกาสพักรถนำ ก็ค่อยไปเขาบ่ได้ฟ้าว ฝนย่อยมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว ค่อยๆไปมื้อนี้จักสิฮอดจักโมงก็ตามสภาพ <laughs> นะ คันฝนตกแห้งนะครับคันฝนตกแห้ง คันมีเสื้อกันฝนก็คือเก่าครับบ่สามารถขับลุยไปได้นะครับ เอาความปลอดภัยไปก่อนอู้หน้าคือมันเยิบๆแท้ หน้าแหมคือสดคักแท้ สดโพด กล้องก็ได้เนาะ <laughs> โอ้ทรงผม ผมมันอยากยุ่งจักหน่อยว่าผมใส่หมวกกันน็อกว่าแต่ถอด มาเบิ่งพี่น้องว่าผมสิฮอดบ้านจักโมงครับมื้อนี้ กับน้องน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ กับเส้นทางเก่าที่เคยกลับนั่นแหละครับ เข้าร้อยเอ็ด ออกเมืองสวงออกสุวรรณภูมิ นะครับออกโพนทรายเข้าราศีสไลด์เข้าเมืองศรีสะเกษจังออก เข้าพายุแล้วก็เข้า บ้านนะครับ เส้นทางตอนนี้เหลืออีกประมาณ เบิ่งก่อน เส้นทางตอนนี้เหลืออีก ตั้งนะ GPS ก่อน ตอนนี้เหลืออีก 170 กิโลครับพี่น้อง 170 กิโลเมตร ก็สิฮอดบ้านแล้ว ขอบคุณแม่ติ๋วด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ติ๋วครับพี่น้องครับ สำหรับกำลังใจในการเดินทางนะครับ ค่ากาแฟในการเดินทาง 200 คะแนนด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ โอ้ ขับรถอีกแล้ว ขับรถทางไกล เมื่อวานครับ ขับรถยนต์ มื้อนี้ขับมอไซค์ครับ กลับมาจากบ้านครูไก่เมื่อวานเนาะ กลับมาจากบ้านครูไก่ ก็ได้นอน ตื่นเช้า มื้อเช้าเตรียมของแต่เช้า เพราะว่าเมื่อวานว่าสิเตรียมของไว้ก็มันเมื่อยหลายก็เลยพักไว้ นอนเลย ตื่นมาแต่เช้า ก็เลยเตรียมของแต่เช้า แล้วก็ออกเดินทางมาประมาณ 8 โมง เกือบ 9 โมงครับมื้อเช้า ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็สิลองเดินทางออกไปอีกจักหน่อยเบิ่ง คันฝนมันตกก็สิได้หาหม่องจอด หม่องพัก หม่องเซาก่อนนะ สิเช็คเรดาร์นำจะได้ เพราะว่ารถเฮามันเป็นรถมอไซค์เนาะ พายุเข้าแฮง ฝนมันตกแฮงเกินไป มันก็บ่สามารถเดินทางได้นะครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน แต่ว่าคันพอไปได้ผมก็สิค่อยๆ ไปนะครับ ฮอดยามใดก็ยามนั้นล่ะ ฮอดช้าดีกว่าบ่ฮอดเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่นะครับ ส่งกำลังใจเข้ามานะพี่น้อง มื้อเช้ายังบ่ได้กินข้าวอยู่ครับพี่น้อง แวะเซเว่นซื้อขนมปังกินก้อนหนึ่งกับน้ำขวดหนึ่งก็โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าพุ้นละ ไปกินอยู่บ้านเนาะ โอ้ ผม <laughs> ว่าตัดผมไปมื้ออยู่บ้านครูไก่มื้อนั้น พี่น้องมาแล้วนะครับ แล้วถ้าเบิ่งว่าผมสิฮอดยามใด เบิ่งว่าสิพักรถอีกบ่ คันฝนบ่ตก หรือว่าคันบ่ อันนี้ก็สิวิ่งยาวเลยนะ บางเทื่อก็อาจสิพักอยู่สุวรรณภูมิ เดี๋ยวเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณทุกๆ การติดตาม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มอบให้นะครับ โอ้ย ข้าวเพิ่นนะ สะออนข้าวเพิ่น กำลังเขียวเลยครับ ว่าหั้นก็เติมน้ำมันแล้วอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะครับ แวะเติมน้ำมันก่อนฮอดโรบินสันร้อยเอ็ด แล้วก็เติมน้ำมันไปเต็มถังว่าหั้น แล้วก็ยังสิได้เติมอีกอยู่ไสนั่น น่าสิบ่ได้เติมแล้วครับ น่าจะไม่ได้เติม น่าจะถึงบ้านเลยนะครับ เพราะรอบก่อนเดินทางก็ประมาณ100กว่าบาท 100บาทจากบ้านแพง จากบ้านแพงไปบ้านอีหล่าก็100กว่าบาท กลับมาก็100กว่าบาท ก็ประมาณนี้ครับ ไปกลับก็200เกือบ300ตีไป300ไป300ไปกลับ ก็บ่แพง มันก็ประหยัดงบของเราไปหลายครับ ประมาณนั้นครับพี่น้องครับ โอเค คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดตว่าผมอยู่ไสตอนเฮ็ดหยังอยู่นะครับ ย้านบ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เมื่อวานก็ได้เก้าคลิปนะครับ ก็ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณที่พี่น้องไปร่วมเอาบุญนำกันเมื่อวานเนาะ ทอดผ้าป่าอยู่บ้านครูไก่นะครับ ถวายวัดป่าบ้านหินตั้งเนาะ อนุโมทนาบุญนำครับพี่น้องครับ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตออกเดินทางต่อก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในการเดินทางนะครับ คันบ่มีหยังเกิดขึ้นผมก็สิยิงยาวจนฮอดบ้านเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าคันเพื่ออยากกินกาแฟเนาะ จอดแวะจักคราวก็ค่อยไป ผมอาจสิไปพักอยู่สุวรรณภูมิพู้นล่ะ เดี๋ยวค่อยไปพ้อกันนะครับ เพื่อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ โอ้ย ผมว่าเป็นทรงเลยไหม ใส่หมวกกันน็อก อู้ โอเคพี่น้อง อ่ะ ออกเดินทางกันครับ ใส่หมวกก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบาย เดินทางแล้วครับ ฮู้